สวัสดีครับ วันนี้เจ้าก็จะมารีวิว Rin the unbowed หรือว่า Rin ฟ้า Rin น้ำอะไรก็ตาม ว่าตัวมันเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไง ความเก่งเป็นยังไง rune Matrix Module หรือว่าพวก shell เนี่ยมันใช้อันไหนหรือว่าใช้อะไรได้บ้าง แล้วก็ดูให้ดู skill ที่อัพ ให้ดูว่าตัวละครมันเนี่ยมันเก่งขนาดไหน แล้วก็เดี๋ยวหลังอธิบายเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปลง RTA ให้ดู ก็คือจะเป็นคลิปที่ตัดมาจากไลฟ์นั่นแหละ ว่าตัวมันต้องเล่นกับทีมประมาณไหน เล่น comp ประมาณไหน แล้วก็ มันเก่งเทียบเท่าตัวไหนเท่าไหร่ได้บ้าง ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวของ Rin กันก่อน Rin เนี่ยจะเป็นตัว damage ธาตุฟ้า แล้วก็ เป็นตัว AOE burst burst หน่อยนึง ซึ่ง damage มันค่อนข้างสูงมากเลย เดี๋ยวจะไปดูให้ว่ามันสูงตรงไหน skill 3เนี่ยจะเป็น skill ที่เราจะกระโดดเตะทุกตัว แล้วก็ buff speed ตัวเอง ทีนี้เนี่ยความเก่งของ Rin ก็คือตัวมันเนี่ยเป็นตัวที่ทำ damage จาก speed ถ้าคุณจะเห็นว่าเนี่ยตรงเนี้ยทุกครั้งที่ทุกหนึ่ง speed เนี่ยมันจะได้ Final Damage 0.3%ก็แปลว่ายิ่ง Rin ทำ speed สูงเท่าไหร่ damage Rin ก็จะสูงมากเท่านั้น อันนี้คือเป็นข้อดีเด่นๆของ Rin เลยนะ ก็คือเป็นตัว damage ที่ทำ speed สูงแล้วยิ่งเก่ง ตัว damage ตัวอื่นๆเนี่ยจะไม่ได้ผลประโยชน์จาก speed เยอะเท่า Rin เท่าไหร่ เพราะว่าแบบได้ speed เฉยๆก็แค่ได้ออกก่อนถูกปะแต่ Rin อ่ะได้ speed สูงได้ออกก่อน แล้วก็ทำ damage ได้สูงเพิ่มตาม speed ด้วย โดย skill ที่จอมอัพเนี่ยก็จะเป็น skill 3เพื่อมาเอาให้มัน damage skill 3มันแรงๆ แล้วก็ลด cooldown ให้มันติดเข้าคู่กับ Revelation พอดีที่ 3 turn แล้วก็อัพ skill 1เต็มเอา ATK เปอร์เซ็นต์แล้วก็เวลาที่เรา ตีปกติก็จะได้แรงด้วย แล้วก็อาจจะได้เห็นว่าตรงนี้เห็นไหม ถ้าเกิดเราอัพเต็มเนี่ยมันจะได้ damage boost เพิ่มตาม ได้ final damage ตาม speed ตามถ้าเกิดอีกฝั่งมี speed ต่ำกว่าเธอ โอเค เรามาดูที่ shell เลยดีกว่า เพราะว่า shell เนี่ยจะเป็นตัวที่ไว้คุมว่าโมดูลเนี่ยเราจะเป็นอะไรบ้าง shell ที่ Rin ใส่ตอนนี้จะมี 2 อย่าง ก็คือจะมีเป็น White Fang แล้วก็ Revelation ตัวของ White Fang เนี่ยที่เขาใช้กันเพราะว่าอย่างแรกเลยคือมันมี Swift Rush กับ Swift Blade ซึ่ง Swift Rush กับ Swift Blade เนี่ยมันดีมากกับ Rin เพราะว่าถ้าเกิด Rin มัน speed สูงมากๆเนี่ยมันจะได้ออกก่อน แล้วมันออกก่อนมันแรงมันเตะอีกฝั่งตายไปเลย จอมเคยเจอ Rin ที่ speed 330 กระโดดเปิดมามันเปิดก่อนทุกคนในสนามอะแล้วก็กระโดดเตะตายไปเลย ซึ่งก็คือทำได้ ส่วนอันนี้จะใช้ 12 ใช่ไหมอันนี้ใช้ 6 ส่วน 8 เนี่ยจะเป็น Harvest หรือว่าเป็น Fury ก็ได้ แต่ว่าด้วยความที่ Rin เนี่ย อย่างที่จะไม่ให้ดู skill ไปเมื่อกี้ damage มันอะ มันมี Final Damage เป็นตัวคูณอะสูงมากเลย คือถ้าเกิดสมมติว่าเราทำ speed สัก 300 เนี่ย เราได้ Final Damage 100%เลยนึกออกปะ ก็คือเราทำ damage เท่าไหร่เนี่ย เราได้ damage เพิ่มอีกเท่าตัว เพราะงั้นเนี่ย Rin เลยไม่ได้ต้องการ Final Damage มากจอมเห็นว่า Harvest เนี่ยน่าจะดีกว่า เพราะว่า Harvest เนี่ยมันได้ลบ def โอเคปะ Final Damage มันสูงอยู่แล้ว เราไม่ต้องการ Final Damage เพิ่มละ 12%เนี่ย เราเอาลบ def มาดีกว่าทำให้เราเตะแรงขึ้น เพราะงั้นเนี่ย ถ้าเกิดใครจะใช้ White Fang อ่ะก็ใช้ Swift Rush Harvest แล้วก็ Swift Blade ได้ ก็จะ speed สูง แล้วก็ ทำ damage ได้สูง แล้วก็มีลบเกราะในตัวเองด้วย ประมาณนี้สำหรับ White Fang ส่วน Revelation เนี่ย มันดีตรงที่ว่ามันมีพวก Keen Eye Momentum เหมือนกับไอตัวของ White Fang แหละ แต่ว่าข้อดีของมันคือมันมีที่ทำ damage ตามเลือดของอีกฝั่ง ถึงแม้ว่า Rin เนี่ยจะมีแค่2ฮิตแต่ว่า2ฮิตก็คือ 22%ของเลือดอีกฝั่งเลยนะ ของ HP ซึ่งมันก็แรงมากเหมือนกัน ก็แล้วแต่ว่าจะใช้อะไรบ้าง ก็ล็อก 6 ช่องเนี่ย ล็อก Swift Blade อยู่แล้ว เพราะว่าต้องการ speed ถูกปะส่วนที่เหลือเนี่ย ถ้าที่ตอนนี้จำใช้อยู่เนี่ยจะเป็น Keen Eye Fury แต่บางคนเนี่ยก็เล่น Swift Rush ไปเลยก็ได้นะ Swift Rush 12 แล้วก็ Swift Blade 6เราก็ไม่ต้องสน op ของไอตัวนี้เลย เอาแค่ Swift Rush 12 เอาแล้วก็ Swift Blade 6 พอ แล้วก็เหลืออีก2 ช่องก็อาจจะแบบใส่ Onslaught มาสักเม็ดหนึ่งก็ได้ ให้เป็น Onslaught 4 Swift Rush 12 แล้วก็ Swift Blade 6 อะไรอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเกิดจะทำแบบว่าให้ Rin speed สูงๆมาก โดยที่ไม่ต้องสนแบบไม่ต้องสน matrix ตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวจำจะให้ดู Rin จอมก่อน Rin จอมเนี่ย อย่างที่บอกว่าอัพ skill 1-3ใช่ไหม แล้วก็ใช้เป็น Keen Eye Fury Swift Blade อยู่ อันนี้จอมที่มันใช้อันนี้อยู่เพราะว่าตอนแรกๆเราไม่ได้มีใครให้ดูจอมก็ปั้นขึ้นมาเอง แล้วก็คิดว่ามันก็น่าจะใช้ประมาณนี้ก็น่าจะเก่งแล้ว แต่พอไปเล่น RTA เยอะเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบ speed ก็ดีเหมือนกัน อาจจะลองปั้นเป็น speed ดูในอนาคต แต่ตอนนี้ก็ใช้เป็นอย่างนี้อยู่ก็เป็น Keen Eye Fury Swift Blade แล้วก็เป็น ATK crit dam แล้วก็เป็นธาตุสีฟ้าแรงขึ้น คิดว่าถ้าเกิดอนาคตจะเปลี่ยนนะ สมมติจะเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนตอนนี้เป็น White Fang เป็น Swift Rush Swift Blade แล้วก็ตรงกลางอาจจะเป็น Harvest แล้วตรงนี้ก็เป็น ATK Speed แล้วก็สีฟ้าเหมือนเดิม ประมาณนี้สำหรับ Rin ฟ้า ข้อเสียของมันหลักๆเลยก็คือตัวมันเป็นสีฟ้า พอเป็นสีฟ้าเนี่ยเวลาเราเตะพวกตัวสีเขียวเนี่ยเราจะโดน debuff ลด cri rate 30%ก็คือเราจะตีมันไม่เข้าแล้วก็โดนลด damage final damage 15%ซึ่งไม่ค่อยมีผลเพราะว่า Rin มัน final damage เยอะอยู่แล้ว ตรงนี้หักลบไม่มีผล มันมีผลตรง cri rate นี่แหละ พอ cri rate เราไม่ติดเนี่ย Revelation มันก็จะไม่ติด แต่ถ้าเกิดคุณใช้ White Fang ก็จะไม่มีปัญหานี้ ซึ่งอย่าง Rin จอมเนี่ยทำ cri rate อยู่ที่ประมาณ 80%ซึ่ง 80%เนี่ย ถ้าเกิดโดนหัก 30 ก็คือเหลือ 50 บางทีมันเตะพวกตัวสีเขียวไม่ตาย อย่างเช่นพวกซาเนีย พวกลาฮูอะไรเงี้ย มันจะเตะไม่ตาย เดี๋ยวเกิดเป็นตัวบางๆทั่วไปแบบเฟย่าอะไรเงี้ยก็เตะตายทั่วไปปกตินะ ไม่มีอะไร ซึ่งตัวมันแรงพอที่จะเตะตัว damage ตายได้อยู่แล้ว ตัว damage เนี่ยเลือดประมาณ 20,000 มันเตะตายทุกตัว ถ้าเกิดติดคีนะ โอเค ก็ประมาณนี้จะให้ดูฝั่งขวาก็แล้วกัน ฝั่งขวาเนี่ยจำใช้ cri rate cri dam cri dam แต่ถ้าเกิดคุณใช้เลเวเนี่ย ก็เป็น cri rate ATK cri dam ก็ได้ หรือว่าจะเป็น cri rate ATK ATK ก็ได้ มันพอๆกัน ไม่ต่างกันแบบนี้มีนัยสำคัญเท่านั้น มีอะไรก็ใส่ไป ซึ่ง ก็คิดว่าน่าจะครบแล้วมั้งสำหรับ Rin แต่ถ้าเกิดใส่ White Fang ก็ White Fang ก็คิดว่าเป็น cri rate ATK cri dam ก็ได้ ให้มัน balance balance กัน โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูที่ RTA กันเลยดีกว่า จะตัดมาจากไลฟ์นะ พรุ่งนี้จำอยากได้อยากแข่งทัวร์จานฟุกแล้วได้1,500มาเปิดกาชา เปิดนาฮอ มาเล่นให้ดูเหมือนกัน ดูเหมือนจะไม่พอด้วยจริงๆแล้วนาฮอมันเท่าไหร่นะ นาฮอมันต้อง80โลอะ ยังไงไม่ออกก่อนเลยแล้วเว้ย จำได้1,500มาก็ได้แค่30ตัวเองเว้ย ไม่พออยู่ดีอะ แบนลูกตาไม่สน ไม่สน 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 มิโอ มิโอคาซิโย จะกดแต่ดาบเนี้ยเพราะว่าเล่นดาบแทงแล้วเหนื่อยวะ ดาบแทงกำลังของไม่พอจำว่านะ มันต้องของเยอะกว่านี้อีกนิดนึงอะ ถึงจะไหว อยากได้วาเลเรียนวะเสียดายเมื่อกี้น่ากดวาเลเรียนมาเนาะ ไม่ค่อยมีคนกดคอร์สอยู่แล้ว กดวาเลเรียน safe กว่า ไม่เป็นไร คิดไม่ทันเมื่อกี้ ถ้ามีเฮนริชตรงนี้คงจะดีมากเลยวะ นี่แล้วกันนะ เฟย่ามันเรเวเลชั่นอ่ะ มันไม่น่าเร็วกว่าจอมปะวะ โดกิเล่นกับตัวอะไรบ้างครับ 3ตัว burst อะ ปกติเขาเล่น มันแล้วแต่ว่ะ จริงๆแล้วมันเล่นได้หมดเลย แต่ที่จำเจอหลักๆมันจะเป็นแบบตัวอะไรก็ได้ที่อยากเปิดก่อนอีกฝั่งอะ ไม่ใช่ตัวสวนอะ โดกิเล่นเก่งหมด ก็กดโดกิมาตรงกลางใช่ไหม ถ้าอยู่ rank ตรง diamond ใช่ไหม กดโดกิมาตรงกลาง แล้วก็อีก3ตัวก็กดตัว damage หมดเลย ที่จำเจอนะ กดโดกิตรงกลางแล้วที่เหลือก็กด damage ได้หมดอะ แล้วก็ให้โดกิดึง damage ขึ้นมา3ตัวแล้วก็ฟาดจำตายหมดเลย ทีเดียว เพราะงั้นจำขออนุญาตแบนทุกตาแล้วกัน เหตุผลแรกคือจะไม่ชอบ เหตุผลที่สองคือจะไม่มีด้วย แต่จริงๆมันทำยากมากเลยโลเกียเพราะงั้นจะแบน safe safe ไว้ก่อนดีกว่า คนที่มีมันไม่โดนแบนอ่ะคนไม่มีปกติมันไม่โดนแบนเว้ย เพราะว่ามันไม่มันมีอยู่ไม่กี่คนเองโดกิอ่ะที่ปั้นมาแล้วปั้นยากเว้ยเพราะว่า speed มันต้องนำทุกคนทุกคนแบบทุกคนเลยเว้ย เพราะว่ามันต้องทำ speed 350อ่ะ อะไรเงี้ยนึกออกปะแล้วมันไม่ได้ทำง่ายนะ350อ่ะกับตัวที่ base 120เองอ่ะ ตัวเรเลียนไหม โหหนักว่ะ อืหนักว่ะ เฮ้ยน่ากด cross ว่ะคิดไม่ทันเมื่อกี้กด cross ดีกว่ามั้ง แต่ว่าคาสิโอมันเป็น revelation somehow อะ แต่ว่า revelation ปกติมันเล่นได้อยู่ แต่ว่า revelation แปลว่าอะไรรู้ป่ะแปลว่ามันใส่ cri เว้ยแปลว่ามันไม่มี accuracy ถูกไหมถ้ามันไม่มี accuracy แปลว่ามันหลับไม่ติด แต่ไม่เป็นไรจำได้ออกก่อน ลืมทุกอย่างที่จำพูดไปเมื่อกี้แล้วก็ดูลินจำเตะป่ะ ไม่คริไม่เป็นไร ทีรอบสองก็ได้ ผมของอย่างน้อยอยู่ดีเล่นคู่กับลิลลี่เยลี่ดิตติ้งจะ work ไหมอ่ะ ก็ได้อยู่นะ ก็กดลิลลี่มาให้โดนแบนใช่ไหมแล้วก็กดเยลลี่ไว้ตรงกลางไว้ ตรงขวาซ้าย แล้วก็กดเฟย่าก็ได้มีเฟย่าไหม ก็กดเฟย่ามาเฟย่าเยลลี่ไว้ซ้ายขวาเลย แล้วก็กด damage มาอีกตัวหนึ่งแล้วก็วาง doki ไว้ตรงกลางอะจำโดนตลอดอะไอคนเล่น doki อะมันจะวาง doki ตรงกลางไว้ไม่ให้โดนแบนแล้วก็กด damage ขึ้นมาให้หมดอะสามตัว ตัวหนึ่งกดอะไรมาก็ได้พวกเบลเลียนพวกอะไรอย่างนั้นอะ ไม่ก็กดตัวให้โดนแบนเล่นๆมาแบบลิลลี่มิโอตัวโดนแบนอะ เออแล้วก็กด damage สามเลยแล้วก็ยัดอีกฝั่งให้หมด เพราะว่า doki มันดึงขึ้นมาสามตัวอยู่แล้วอะสามตัวนั้นมันจะออกก่อนอีกฝั่งอะแล้วมันก็ยิงปุ๊บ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 ตายหมด พูดถึงก็เอ้ยคนที่ไหนมันแบนลินแดงวะเนี่ย แต่ลินแดงก็ดีนะจริงๆจำอยากทำลินแดงเหมือนกันจำ speed ลินแดงไม่ได้วะขอเช็คหน่อยดิ ลินแดง speed เท่าไหร่วะต้น อุ้ย222ว่ะ ใช้ได้เหมือนกันเนี่ย222แต่ว่าช้ากว่าคนอื่นเยอะเลยวะ มันดีนะแต่ว่ามันยังดีไม่พอวะ จำเห็นแพะ3ตัวที่จำรู้สึกแปลกๆว่ะ แต่ปกติคนเล่นแพะมันไม่เร็วอยู่แล้วนะถูกปะ แพะมันทำถ้ามันไม่ได้ทำ speed มาแบบเพื่อ speed แท้ๆเลยอ่ะมันไม่ค่อยเร็วมากอะ นึกออกปะ มันแบนลินผิดตัว มันแบนลินผิดตัวเว้ยแต่ว่างงอยู่ว่ามันแบนลินแดงทำไมวะ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิว Rin ฟ้า ใครมีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย ส่วนตัวต่อไปเนี่ยก็
は？
ถ้าเกิดใครอยากดูตัวไหนก็สามารถ
通行禁止？
request ไว้ได้ถ้าเกิดจะมีปั้นไว้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอามาให้ดู
邪魔ならぶっ壊す。それが私のやり方だ。
หรือถ้าเกิดจะยังไม่ปั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะไปหาวิธีปั้นมาให้แล้วกันนะ โอเค ตัวที่จะมีก็ประมาณนี้อย่างที่เห็นทางซ้าย แล้วคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ ขอบคุณทุกคนที่มาดูมากเลย ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ จอมไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย แต่ว่าจริงๆแล้วจะมีไลฟ์อยู่หลายวันอยู่นะ ก็สามารถมาดูไลฟ์จอมได้ถ้าเกิดใครว่างๆ แต่ว่าช่วงนี้จอมก็อาจจะมีแบบติดธุระนิดหน่อย โอเค งั้นก็ประมาณนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ เจอกัน See ya.